สวัสดีค่ะ ตามแม่เข้าครัววันนี้จะทำเมนู Mac and Cheese ค่ะ ก็คือเป็น Mac ก็คือมักกะโรนีกับชีส ซึ่งมันเป็นเมนูที่น้องพิมพ์ชอบกินมาก แล้วป๊าเคยลองทำแล้วกี่กี่รอบป๊ากี่รอบสองรอบปะ
ไม่สำเร็จหรอ
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จคือเราอะไปกินที่ของร้านแฟมไทม์อ่าอ่า
เอ่อแฟมไทม์
Mac and Cheese แฟมไทม์อร่อย แล้วก็พิมพ์เคยกินที่โรงเรียนมั้งหรืออะไรอะ
ก็เป็นเมนูฝรั่งฮิต
ใช่แล้วฝรั่งชอบทำกินแล้วเราก็ดูฝรั่งทำใน YouTube ดูทำง่ายง่ายทำไมทำตามแล้วมันไม่ได้ไม่เป็น mac and cheese
ไม่ป้าป้าแบบว่าไม่ได้ทำตามเขาไงป้าเขียนเอง
ไม่ยอมดูใช่ป่ะ
อืม
เดี๋ยวแม่ทำให้ <laughs> ก็ไม่ได้ทำเองสักทีเดียว มันเป็นสำเร็จอันนี้ซื้อมาจากวิลล่าใช่ไหมวิลล่า
อืม
Mac and Cheese เห็นไหมของ Kraft Kraft ที่มันเป็นยี่ห้อของไอตัว ชีสแผ่นๆ หรือเนยพวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อ่าซึ่งเขาอ่านดูแล้วคือต้มน้ำแล้วก็ให้นิ่มตามที่บอก drain น้ำออก แล้วก็ใส่นม ใส่เนย แล้วก็ใส่ ชีสซองที่มันให้มาคลุกคลุกคลุกเสร็จเลย
นมเนยของเราใช่ไหม
ใช่นมเนยของเราแต่ว่ามันจะมีเหมือนเนี่ย น่าจะเป็นชีสซองชีสเนี่ยเนี่ยแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวจะเทให้ดูตลกมากเดี๋ยวแบบ
อืม ตลกมาก
คือเขาไม่มีถุงเถิงอะไรเลย นี่แกะกล่องกระดาษออกมาปุ๊บ ก็เป็นอย่างนี้เลย
จริงนี่
จริงเนี่ยแบบนี้เลยหมดละ
เพราะมันเยอะไปไหมคุณแม่ทำหมดเลยเหรอ
แต่มันจะยังไงอะแล้วนี่มันต้องครึ่งหนึ่งชั่งเหรอ แล้วว่าอาจจะต้องทำแล้วยังไงดีอะแล้วก็ว่ามันเยอะไปนะ
อ๋อ เพราะมันต้องฟูไง
ลูกต้องกินลูกแค่ครึ่งหนึ่งนี่ก็ไม่ไหวแล้วแต่ว่าอันเนี้ยมันมันเป็นแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อัตราส่วนของอันนี้ไงนี่เราจะแบ่งออกมายังไง ใส่ถ้วยแล้วใส่แรปไว้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
มันทำไม่หมดละ
ทำไปหมดเลย
อืม
เออ มันกี่เสิร์ฟอะมันบอกไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นมเท่าไหร่
เขาบอกว่า อันนี้คือสามเสิร์ฟแน่
อืม
สามเสิร์ฟแต่เราจะหารสามยังไง
อ๋อง่ายๆผงแม่ก็ตั้งเอาช่างเอาดิแม่มีตาช่าง
ชั่งเอาก็เออหรือชั่งเอาแล้วที่เหลือก็ใส่ไอ้นี่ไว้ใส่ซิปล็อกไว้
ทำทำสองเสิร์ฟไอ้ยทำแบ่งครึ่งก็พอ
แบ่งครึ่งนะ
หารสามเดี๋ยวมันยากเกิน
โอเค นมสด นมสดใช้นิดเดียวเองสามสิบกรัม ใช้กระจิ๊ดเดียวเอง
น้อยขนาดนั้นเลยเหรอ
เท่านี้แล้วเอาแก้วมาซะใหญ่เลยบ้าปะเนี่ย แล้วก็เนย เนย butter นะคะ butter เนี่ยใช้สอง tablespoon ต้อง convert ก่อนสอง tablespoon หนึ่ง tablespoon เท่ากับ สิบสี่ กรัม ฉะนั้นอันนี้ใช้เท่าไหร่นะสอง tablespoon ก็คือ ยี่สิบแปด กรัม
ครึ่งสูตรนะ
ใช่ใช่ค่ะ ชอบใช้มากเลยที่ตัดเนยอย่างเงี้ย
มันดีกว่าใช้มีดตัดไงอ่ะ
ใช่ เพราะว่ามันกดกึกแล้วก็งัดออกมาได้อย่างนี้เลย มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ใช้มีดตัดมันก็จะติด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 เงี้ย สิบเจ็ด แล้วก็ค่อยๆเล็มทีละนิดมาอะ ต้มในน้ำเดือดนี่ก็คือมักกะโรนีเขาว่ามันจะเป็นตรงๆนะ แต่เดี๋ยวมันสุกแล้วมันจะงอปะในรูปมันงอเป็นโค้งๆนะ ใช่ป่ะ แต่อันนี้มันเป็นท่อนตรงๆอ่ะ เขาบอกว่าให้ต้มประมาณเจ็ดนาที หรือจนกว่ามันจะนิ่ม ปกตินิ่มดูไง ใช้ชิมเอา แม่ใช้ชิมเอาว่า ดูเอานั่นแหละว่าเออเนี่ยตัวมันเริ่มใสๆแล้ว ดูเหมือนจะนิ่มลงแล้วแล้วก็ชิมว่าได้ที่ยังอะไรเงี้ย ปกติเวลาต้มพาสต้าชิมตลอด ความผิดพลาดเล็กน้อยค่ะ คือเวลาไป drain เนี่ยก็คือ drain ออกแต่น้ำร้อนแล้วตัวมักกะโรนีอ่ะควรจะยังร้อนอยู่เพื่อที่จะใส่เนยกับนมลงไปคลุกใช่ป่ะแต่เราดันช็อกน้ำเย็นไปเลย
ไม่ไปช็อกน้ำเย็น อ้าว
คราวนี้มันเลยเย็นเลยไม่ได้เราเลยต้องเอามาตั้งไฟอีกหน่อยนึงให้มันร้อนๆก่อน เนี่ยเอามาตั้งไฟให้มันร้อนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราใส่เนยใส่นมไปแล้วมันไม่เนยเนยไม่ละลาย
เส้นก็เละสิจ๊ะ
แต่เส้นเนี่ยเราอุตส่าห์ต้มให้มันหนึบอยู่นะตอนเนี้ย
จะเละมั้ย
ก็เริ่มร้อนแล้วนะ เออเมื่อกี้ปาพูดว่าอะไรนะ ใส่แค่นี้แหละ นี่นี่แล้วก็ผงแค่นี้แหละ มันง่ายงั้นนะ
ก็คล้ายๆกับทำไอ้เนี่ยมาม่าเกาหลีอะไรเงี้ยนะ
อืม นี่ร้อนอย่าง อ่ะใส่เนยแล้ว
พอแล้วใส่ไปเลยเพราะเดี๋ยวมันตั้งไฟต่อนี่
ไม่ใช่ ตั้งก่อนใส่ก่อน โอ้แต่ละใส่เนยเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ร้อนละลาย มันไม่เหมือนทำอาหารมันเหมือนทำพวกขนมอะเนาะ
ใช่ใช่ เหมือนทำพวกขนมเลยอ่ะ เอ๊ะมันละลายนะ <laughs> ทำไงดีอะ
ละลายถึงว่าละลายเข้าไปได้
เร็ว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  เดี๋ยวพอเนยละลายหมดแล้วก็ใส่ผงที่เขาให้มา มันเป็นผงชีส
อืม
เขาบอกว่าอันนั้นมันก็เป็นแบบ mix เอ่อ cheese and milk sauce ไง
อ๋อมีนมในผงนั้นอยู่แล้วด้วย
คือในนั้นมันอาจจะมีนมอยู่อ่ามันเลยใส่นมแค่นี้ใส่เลยนะ
อืม
ชุบ นี่ โอ้ย น่าจะดีแล้วเนี่ย อุ้ยหอมเลย แล้วไม่มีเนื้อสัตว์ใดๆ
อืม อ๋อเจียวไม่ชอบหรอกเขาชอบกินแป้ง
เออชอบแป้งๆอย่างเงี้ยใช่ไหม เดี๋ยวมันยังไม่ละลาย
แล้วเป็นแม่
มันแล้วเราจะต้อง stir จนมันยังไงอ่ะ
ไม่มันละลายหมดเลยผงชีสมันเป็นแป้งชีสที่ถูกต้องมากแบบเนี้ย
อืม เออไม่รู้
ปกติมันต้องชีสยืดๆกว่านี้มั้งชีสเยอะๆกว่านี้
หรอ ยังไง ปกติก็ไม่เคยชอบกิน mac and cheese ด้วยนะ
เราไม่ต้องใส่พวกมอสซาเรลล่าให้มันยืดๆหรอ อันนี้ไปที่ไปกินที่ร้านมันยืดมามีชีสยืดมา
ไม่ได้
มันไม่ได้
อืม แต่มันน่าจะอย่างคล้ายๆอ๋อ แต่เวลาที่เราทำแมคคาโรนีเอ้ยมักกะโรนีชีสของเซเว่นที่มันเป็นกล่องแล้วต้อง ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอุ่นร้อนแล้วกินให้พิมพ์กินอะที่เป็นกล่องๆอะ
อืม
ออกมาก็หน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะ แล้วพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันถึงจะยืด
เหรอ
ไอ้ เอาจานมาเร็วจานมาเดี๋ยวจานจานจาน เอาชามแล้วกันนะ เราว่าได้แล้วล่ะเนี่ยเอาขึ้นนะ
อืม
ได้ยัง
ได้แล้ว
เนี่ยทิ้งไว้สักพักแล้วจะยืด อุ้ยเยอะนะเนี่ย เยอะไป เนี่ยตอนแรกทำก็จะน้ำน้ำก่อน สักพักมันจะยืด ยืดไหม เนี่ยสีมันได้อยู่นะ สีมันเหลืองๆแบบเนี้ย ชิมสิ ไม่เห็นอร่อยเลย
ทำไมอ่ะ
มันต้องร้อนกว่านี้ปะ มันไม่อร่อยอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ
มันจืดเหรอ
มันไม่เหมือนอ่ะ
อ้าว
มันทั้งจืด ทั้งไม่ร้อน ทั้งน้ำ ไม่มีความยืดเป็นชีสใดๆ
งั้นก็ร้อนกว่านี้หน่อยไหม
อืม ใส่หม้อให้มันร้อนกว่านี้ป่ะ
หรือแม่เอวไปช้อนน้ำเย็นไง
เออตอนแรกอะไม่รู้หรือเปล่าแล้วดันไปช็อกน้ำเย็นมันน่ะ
มันเลยไม่ระอุ เพราะมันต้องระอุ
อย่าไปบอกลูกนะ
มันลูกดูคลิปไหมล่ะ
<laughs> ลูกไม่ดูไง อ่ะได้แล้วได้แล้วนี่เอามาตั้งให้มันร้อนเห็นไหม
ดีขึ้นเหรอ
นี่ไงเนี่ยเห็นไหมมันเปลี่ยนไปเห็นไหมมันจะมีความเหนียวเหนียวหนืดหน
เอื
ดอย่างนี้อย่างนี้ถึงจะถูกต้อง
อ อืม
เมื่อกี้คือเป็นน้ำเหลวหลงจงจ้งเลยอย่างนี้ อย่างนี้พอไหมหรือเอางวดกว่านี้อีก
พอแล้วพอแล้ว
นี่ปิดไฟไปแล้วเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน
เพราะเดี๋ยวใส่จานมันจะเย็นกว่านี้หน่อยมันจะยืดกว่านี้
ชิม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 อืมไม่อร่อย
อ้าว
มันจืด
แต่มันเป็นแบบกึ่งสำเร็จรูปอาจจะไม่อร่อยเหมือนแบบทำร้านอาหารไงใช่ไหม
เนี่ยมันเออเนี่ยใช่เนี่ยมันจะยืดยืดแบบนี้เราถูกแล้ว mac and cheese อะมาใส่จานจานจานใหม่แล้วกันจานนี้ไม่น่ากินเลย
สวัสดีค่ะ
เด็กจิ๋วเป็นไงครับ mac and cheese หน้าตา
หน้าตาอึ้งไปเลยละสิไม่เหมือนข้างกล่องด้วยข้างกล่องมันจะเป็นตัวงองอใช่ป่ะนี่มัน ตัวตรง
Mac and cheese ไม่ใช่แบบนี้
นี่ทำตามสูตรเป๊ะ
นี่ mac and cheese
มันต้องข้างบนเป็นชีสกรอบๆด้วย
เลย อ๋อต้องโรยหน้าอบชีส
ลองกินก่อน
หนึ่งสองสามไม่มีชีสยืดๆเหรอ
เออทำไมมันไม่
ไม่มีอะไรเลยเหรอคะ
ป๋า ปกติมันต้องแบบขนาดของเซเว่นที่แม่ถ้าอุ่นให้เช้าๆยังยืดๆเลยเนาะ
อันนั้นไม่ใช่ mac and cheese นะ
ใช่มันเขียนว่าแมกกาโรนีชีสไส้กรอก
จริงเหรอคะ
อืมแล้วอันนี้มันทำไมอ่ะอันนี้มันไม่มีความยืดใดๆเลยป๊า
อืม
จืด
เปรี้ยวจืด
เฮ้ยเปรี้ยวด้วยเหรอ
ทำไมเปรี้ยวอ่ะเออมันเหมือนมีความ
ไม่น่าเปรี้ยวนะ
เหมือนมีแป้งๆเหรอที่
เออมันเป็นรสรสของแป้งมักกะโรนีแต่ว่ามันจืดมาก
เขากินกันอย่างนี้แหละจิ๋วไม่รู้
จืดมากเลยเนาะ
อึ้งเลยเหรอ
อึ้งเลยขอโทษนะ
ไม่
มันทำไมมันจืดแล้วก็เปรี้ยวมาจากไหนเปรี้ยว
มันผิดอ่ะ
มันผิด <laughs> ตามสูตรเป๊ะเลย
มันเนยมีแต่เนยกับจืดๆอย่างเดียว
โอ้แต่ว่าส่วนผสมมันคือเนยเยอะ ผงชีสไม่เยอะเลยเนาะ
มันมันเลี่ยนๆแล้วก็ ไม่รู้ว่าจืดๆไม่ขอโทษนะไม่รู้ว่าอธิบายไม่ถูกจริง
อ่ะปลาชิม
ไม่เอาปลาไม่ชินกินเลยแบบนี้
ปลายังไม่กล้ากินเลย จริง
กี่คะแนน
หนึ่ง
ๆไม่ไม่
ศูนย์ติดลบ
ตามสุดคืออะไรคะ
ศูนย์ไง
อืม
เอ่อให้สองแล้วกัน
กินได้ไหม
ถ้าเกิดไปทอดไส้กรอกมาแล้วกินอย่างนี้ได้ไหมเลี่ยน
ถ้าเอามอสซาเรลล่าชีสโรยหน้าไป
ไปอบ
ทิ้ง
คือมันเหมือนแป๊บนึงนะมันเหมือนจืดๆเนยๆแค่นี้เลย
อืม ไม่ได้
ไม่ได้จริง
เราทำอะไรผิดไปป่ะเออท่านผู้ชมคะใครเคยใช้
ไม่ในข้างกล่องเขาต้องปรุงรสไหมใส่เกลือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปรุงรสจะดีขึ้นไหม
อืมจืดมากจริงๆอ่ะ
ๆเขาไม่ได้ให้แบบผงสำเร็จรูปเหมือนมาม่ามาเหรอคะ
ไม่ให้นะ
Original Flavor อันนี้เขาบอกว่าให้ ไม่อ่ะเนี่ยเขาแค่บอกว่า เตยพอมันเดรนน้ำออกใช่ไหมก็ใส่เนยใส่นม แล้วก็ซอสอันนั้นผสมให้เข้ากันตามอัตราส่วนที่บอกแค่นั้นเอง
ฝรั่งกินแบบนี้แหละ
หรือวันนี้มันเป็นของเด็กน้อยป่ะของเด็กน้อยกินอะไรอย่างงี้ป่ะเด็กควรกิน
เหรอ ไม่นะหนูเคยกินที่โรงเรียนมันไม่ใช่อย่างเงี้ยที่โรงเรียนเก่าอ่ะ
อืม แต่เราเคยกินที่ร้านอาหารไอเนี่ยที่แฟมไทม์ก็อร่อยกว่านี้นะ
ใช่ไหม
ขนาดของเซเว่นอร่อยกว่านี้เลย
นั่นน่ะสิ
ขนาดของเซเว่นแปลว่าอะไร
ไม่หมายถึงว่าแบบของเซเว่นน่ะเออแต่ของเซเว่นก็ต้องอร่อยอยู่แล้วเนาะเนี่ยมันมันไม่ได้อ่ะเราทำอะไรผิดเปล่าคะช่วยบอกมาด้วยค่ะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เอ่อใครรู้ช่วยคอมเมนต์ค่ะ
มันจืดป้าเอาไปผัด
หรือใครเคยกินอันนี้มาวิจารณ์หน่อยว่า ทำอะไรผิดไปหรือเปล่าหรือรสชาติมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรืออะไรก็
อืม
ลองมาคอมเมนต์ดูได้นะคะทุกคน
อันนี้เสียดายเอาไปซ่อมได้ไหมแบบเช่นหั่นไส้กรอกเอาไปผัดอะไร
ใส่ซอสของป๊าเอาไปล้างแล้วใส่ซอสสปาเกตตี้ป๊า
ถึงขั้นล้างเลยเหรอ
ล้างยังไงอ่ะไม่ต้องล้างเราใส่ไปเลยได้ไหมมันจะมันจะเลี่ยนปะมันเลี่ยน
มันชีสอ่ะ
โอ้มันเลี่ยนอ่ะ
โอเคงั้นก็
ผิด
ลาไปก่อนกันนะคะ
เฟล
บ๊ายบา
fail ขนาดใช้ของสำเร็จรูปยัง
ย
fail อีกยังไม่ทำไม่สำเร็จเลย
หนูมีลางสังหรณ์แปลกๆแล้วมันจะไม่อร่อย mac and cheese ที่มันแบบ
เป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหม
มันเป็นอย่างเงี้ย